อ่า สวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะคูนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft นะครับ ผมก็จะมาทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ เป็น mod ระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า More TNT นะครับ มาดูว่าจะแรงแค่ไหน อ่าอันแรกก็จะเป็นระเบิด ซี โฟร์ นะครับ เอาไว้ก็จะมาทดลองระเบิดกันนะครับ ซี โฟร์ ก็จะลองตรงนี้เลยนะครับ เออไม่ใช่ระเบิด ซี โฟร์ ดิ ระเบิด ที เอ็น ที คูณสี่นะครับ โอเค ความแรงน่าจะคูณสี่มาลองดูกันปึ๊บ ขอโทษ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตะกี้คลิปมันหลุด โอเค ต่อไปเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นระเบิดคูณสองนะครับ ที เอ็น ที คูณสอง เฮ้ย มันวาร์ปได้ด้วยว่ะ อ่า ผมก็จะลองจุดดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไง ตูม ก็จะระเบิดประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปลูกต่อไปเลย คูณแปด ปึ๊บ นี่ก็มันก็จะระเบิดแรงๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหลุมประมาณนี้เลยนะครับ ดูสัตว์ก็ตายไป โอเค ต่อไปก็จะเป็นระเบิด ผมก็จะทดสอบตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ วิธีจุด ที เอ็น ที ก็กดค้างที่ ที เอ็น ที ครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะระเบิดให้เลย นี่เห็นไหมครับ มันก็จะกระจายออก ตูม ระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ นี่ก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ แต่ก็พอดูได้ ตูม ระเบิดแล้วครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้ เห็นไหม โอเค เรามาดูหลุมมันในระยะไอ้นี่ดีกว่า ระยะสูงๆนะครับ บนสูงๆนี่มันก็จะระเบิดใหญ่ประมาณนี้ ต่อไปเป็นระเบิด ซี โฟร์ นะครับ คือจุดแล้วระเบิดเลยนะครับ โอเค ระเบิดแบบรวดเร็ว อ่า มันก็มาสองลูกนะครับ ผมก็จะจุดสองลูกเลย ปูม นี่นะครับ เป็นประมาณนี้ ต่อไป เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดที่ทำให้เราตาบอดนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ปึ๊บ จะลองจุดดู ตูม นี่นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นเลย เนี่ย แล้วมันก็จะติดสถานะเดินช้าด้วยนะครับ น่าจะใช่ นี่ สโลว์ โอเคนะครับ ระเบิดต่อไปเป็นระเบิด Bedrock Buster นะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองจุดดู ปุ้ม ตูม เป็นระเบิดกระจายออกแล้วนะครับ แต่มีไฟด้วย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปยังเหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกที่ผมยังไม่ได้ลอง ก็จะเป็นระเบิดสามลูกนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คลิปหลุดอีกแล้ว โอเค แล้วก็เหลือระเบิดอีกสามลูกนี้ โอเค ผมจะรีบไปนี่ครับ รีบรีวิวให้เสร็จ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ระเบิดแรงสุดนะมันนี้ อันนี้คือระเบิดอะไร stick bomb มาเลยลองดูนะครับ เฮ้ย อ่ะ จุดแล้ว ก็จะเป็นระเบิดเหมือนที่ที่ปกตินะครับ แต่จะระเบิดเร็วกว่า อ่า ต่อไประเบิดไฟนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นระเบิดไฟแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ เกมก็จะทดสอบแถวๆนี้นะครับ เออ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน มันจะแหลกจนคลิปอาจจะหลุดเลยนะครับ โอเค ต้องเอาออกห่าง ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะเมาด้วยนะครับ เมา ปึ๊บ ประมาณนี้ ตูมระเบิดแล้วนะครับ เพิ่มเสียงกัน นะครับ โอ้โห แรงแรงแรงนะครับ แรง มีการระเบิดนะครับ โอ้ย เมาเลย เมาเลย ตูม ว้าว เนี่ยนะ มันก็จะระเบิดกว้างแบบนี้นะครับ โอเค ใครใครอยากลองเล่นก็ไปหาโหลดดูได้นะครับ Mod นี้ More TNT นะครับ โอเค นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปแจกรหัสนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ